นมัสการ คณะสงฆ์วัดโมกขวนาราม เจริญพร สาธุชนทุกท่าน เมื่อวานนี้ วันที่ 28 มีนาคม 2568 เกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่ประเทศพม่าแล้วก็ส่งผลมาถึงประเทศไทย เรื่องของแผ่นดินไหวนั้น ทำให้อาตมาคิดถึงอีกประเทศหนึ่งซึ่งเกิดแผ่นดินไหวบ่อย ปีหนึ่งหลายสิบหรือว่าอาจจะเป็นหลายร้อยครั้ง ก็คือประเทศญี่ปุ่น นั้นวันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องศาสนาในประเทศญี่ปุ่นให้ฟัง ศาสนาพื้นเมืองของประเทศญี่ปุ่นก็คือศาสนาชินโต เป็นศาสนาโบราณ มีมาตั้ง 2-3 พันปีที่แล้ว ในสมัยโบราณ เมื่อเกิดฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด มนุษย์ก็ยังไม่มีความรู้มากพอที่จะอธิบาย ได้ ก็เลยคิดเอาเองว่าน่าจะเกิดจากอำนาจดลบันดาลของเทพเจ้าประจำธรรมชาติเหล่านั้น จึงเกิดการบูชาเทพเจ้าประจำธรรมชาติ ต่างๆขึ้นมา เป็นการบูชาเทพเจ้าหลายหลายองค์ เรียกว่าพหุเทวนิยม พหุแปลว่าหลาย เทวะแปลว่าเทวดานิยมแปลว่าความเชื่อ เพราะฉะนั้นพหุเทวนิยม ก็คือความเชื่อที่ว่าเทวดามีหลายองค์ ทีนี้เมื่อ ชาวญี่ปุ่น บูชาเทวดาหลายๆองค์นานเข้า ก็เกิดความคิดที่ว่า ในบรรดาเทวดาทั้งปวงนี้ น่าจะมีเทวดาหรือเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่ง ทำหน้าที่ปกครอง เทวดาหรือเทพเจ้าทั้งปวง แล้วชาวญี่ปุ่น ก็ยกให้เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ เป็นเทพเจ้าที่สูงสุด ทำหน้าที่ปกครองเทพเจ้าทั้งปวง ทีนี้ต่อมาชาวญี่ปุ่นก็คิดว่า เมื่อมีเทพเจ้าที่สูงสุดแล้วมนุษย์จะสื่อสารกับเทพเจ้าที่สูงสุดนั้นได้อย่างไร ชาวญี่ปุ่นก็มองไปที่พระจักรพรรดิญี่ปุ่น แล้วก็อธิบายว่าพระจักรพรรดิญี่ปุ่น แท้จริงแล้วเป็นบุตรแห่งเทพเจ้า แห่งดวงอาทิตย์ หรือเป็นลูกพระอาทิตย์ เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั้นส่งพระจักรพรรดิญี่ปุ่นลงมาปกครองหมู่เกาะญี่ปุ่น แล้วก็ต่อมา ก็ส่ง ชาวญี่ปุ่น โดยตรงเลยมาจากดวงอาทิตย์ มาอาศัยอยู่บนแผ่นดินในหมู่เกาะญี่ปุ่น อันนี้เป็นตำนานความเชื่อ และเพราะฉะนั้นชาวญี่ปุ่นจึงเรียกตัวเองว่าเป็นลูกพระอาทิตย์ แล้วก็เชื่อว่าตนเองนั้นไม่มีส่วน เกี่ยวพันในด้านเชื้อชาติใดๆกับ ประเทศอื่นในโลกนี้เพราะว่ามาจากดวงอาทิตย์โดยตรง อันนี้คือ ตำนาน คัมภีร์ของศาสนาชินโต ที่เขียนเรื่องราวเอาไว้อย่างนี้ และในคัมภีร์ศาสนาชินโต ซึ่ง เขียนขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 14 นี้เองความเชื่อนี้มีมาตั้ง 2-3 พันปีแต่ว่ามีการเขียนคัมภีร์ศาสนาชินโตขึ้นในศตวรรษที่ 14 ก็เมื่อ 600-700 ปีที่แล้วเอง ระบุว่าพระจักรพรรดิญี่ปุ่นนั้น ได้รับบัญญัติจากเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ให้ทำหน้าที่ ไม่เพียงแต่ปกครองหมู่เกาะญี่ปุ่น แต่ยังปกครองโลกอีกด้วย โอ้เป็นคัมภีร์ศาสนาที่ มีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ชาวญี่ปุ่นก็อาศัยคัมภีร์ข้อความในคัมภีร์ศาสนาชินโตนี้มาปลุกระดม ทหารญี่ปุ่นให้ฮึกเหิม มาปลุกระดมชาวญี่ปุ่นให้รู้สึกว่าตนเองนั้น มีความพิเศษเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรรแล้ว ให้มาทำหน้าที่ปกครองโลก ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ญี่ปุ่นมีความขัดแย้งกับประเทศรัสเซีย จนกระทั่งเกิด การรบแบบสมัยใหม่ขึ้น ในทางทะเลที่หมู่เกาะญี่ปุ่น ที่ทะเลญี่ปุ่น ปรากฏว่า ญี่ปุ่นนั้น ซึ่งพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็วตามแบบอย่างตะวันตก สามารถที่จะรบชนะ กองทัพเรือของรัสเซียได้สำเร็จ โอ้เป็นที่ฮือฮากัน แม้น รัฐบาลญี่ปุ่นและก็ชาวญี่ปุ่นก็มาพูดตอกย้ำตัวเองว่า สิ่งที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ชินโตนั้น ถูกต้องแล้วเพราะว่าแม้แต่ รัสเซียซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจตะวันตกญี่ปุ่นก็ยังสามารถรบชนะได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกเลยที่ชาวเอเชียสามารถรบชนะชาวตะวันตก ได้เป็นครั้งแรก ก็มีการกระพือ แนวคิดที่ว่า จักรพรรดิญี่ปุ่นชนชาติญี่ปุ่นถูกส่งมาเพื่อทำหน้าที่ปกครองโลก โอ้อันนี้เป็นแนวคิดที่อันตราย แต่ว่าบรรจุไว้ในคัมภีร์ของศาสนาชินโต ทีนี้ต่อมา ญี่ปุ่นเป็นชาติแรกในเอเชียที่พัฒนาประเทศตามแบบอย่างตะวันตก พัฒนาอุตสาหกรรมความทันสมัย ได้สำเร็จก่อนใคร งั้นญี่ปุ่นจึงเป็นมหาอำนาจสมัยใหม่ในเอเชียเพียงชาติเดียว ในขณะที่ชาติเอเชียอื่นๆนั้น ยังอยู่ใน ความล้าหลัง แม้นญี่ปุ่น จึงมีความฮึกเหิม ก่อสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น โดย เข้าไปยึดครองประเทศเกาหลี เพราะฉะนั้นเกาหลี เป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นอยู่37ปีด้วยกัน และต่อมาญี่ปุ่น ซึ่งเป็น เกาะเล็กนิดเดียวมีความฮึกเหิมคิดที่จะ ยึดครองประเทศจีน ก็ส่งกองทัพเข้าไปรุกรานประเทศจีน สมัยนั้นจีนเปลี่ยนแปลงการปกครองจาก ระบบจักรพรรดิมาเป็นสาธารณรัฐโดยดร.ซุนยัตเซน แล้วก็พอมาถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ จอมพลเจียงไคเชก เป็นประธานาธิบดี แม้นเจียงไคเชกก็สู้กับกองทัพญี่ปุ่น รบกันอยู่นาน8 ปี ยังญี่ปุ่นก็ยังไม่สามารถยึดครองประเทศจีนได้แต่ชาวจีนเสียชีวิตมากเพราะว่าอาวุธ สู้กองทัพญี่ปุ่นไม่ได้ ญี่ปุ่นนั้นเมื่อยังยึดครองจีนไม่สำเร็จก็รู้สึก คับข้องใจ ก็เลยหันมาทางเอเชียอาคเนย์ มองมายัง เวียดนามลาวกัมพูชาซึ่งขณะนั้นเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส แม้นญี่ปุ่นฮึกเหิม ส่งกองทัพเข้ามารบกับกองทัพฝรั่งเศสในอินโดจีน แล้วก็สามารถขับไล่ กองทัพฝรั่งเศสพ้นไปจากอินโดจีนได้สำเร็จ โดยญี่ปุ่นอ้างว่าตนเองนั้น มาปลดปล่อย ชนชาติเอเชียให้พ้นไปจาก ลัทธิอาณานิคมตะวันตก แล้วก็ต่อมา ญี่ปุ่น ก็ยกทัพ ลงไปทางใต้ไปที่มาเลเซียสิงคโปร์ ซึ่งขณะนั้นเป็นอาณานิคมของอังกฤษ แล้วก็รบชนะ กองทัพอังกฤษ ได้สำเร็จ แล้วก็ญี่ปุ่นก็อ้างว่ามาปลดปล่อยประเทศสมัยนั้นเรียกว่ามาลายู กับสิงคโปร์ แล้วก็ต่อมาญี่ปุ่น ก็ยกทัพลงไปทางทิศใต้ไปถึงประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งขณะนั้นเป็นอาณานิคมของ ฮอลันดาหรือว่าเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ ก็สามารถรบชนะกองทัพฮอลแลนด์ได้สำเร็จอีก นั้นญี่ปุ่นก็ประกาศตัวว่า ตนเองเป็นผู้ปลดปล่อยชนชาติเอเชีย จากลัทธิอาณานิคมของตะวันตก แต่ขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็เข้าไป เป็นเจ้าอาณานิคมในประเทศเหล่านั้นแทน แล้วต่อมาเนี่ย ญี่ปุ่น ก็คิด จะเข้ามายึดครองประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยสมัยนั้นไม่ได้เป็นอาณานิคมของชาติใด เป็นการอ้างว่าจะเข้ามา ส่งกองทัพเข้ามาประเทศไทยมายึดครองประเทศไทยเพื่อปลดปล่อยคนไทยออกจากลัทธิอาณานิคมเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น มันญี่ปุ่นก็ลังเลอยู่ แต่ว่าในสุดกองทัพญี่ปุ่นรัฐบาลทหารญี่ปุ่นสมัยนั้นก็ตัดสินใจ บุกประเทศไทย โดยบุกมาทางทิศใต้ก่อนทางสงขลาชุมพรประจวบคีรีขันธ์ต้องการยึดภาคใต้ให้ได้ ซึ่งญี่ปุ่นก็ ส่งกองทัพเรือขึ้นมายึด ภาคใต้ได้ไม่ยาก สมัยนั้นเป็นรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม จอมพลป.ก็ สั่งให้กองทัพไทยสู้กับกองทัพญี่ปุ่น แต่ว่าเราสู้ได้ ไม่กี่วันแล้วก็ถอยร่นกองทัพญี่ปุ่นก็จากภาคใต้ก็รุกคืบหน้า จากประจวบคีรีขันธ์มุ่งมายังกรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลวงแล้วก็ต้องการยึดกรุงเทพให้ได้ จอมพลป.เห็นว่าสู้ไม่ได้ แสนยานุภาพเราไม่อาจต้านทานกองทัพญี่ปุ่นได้ ก็เลย ส่งสารไปยังโตเกียว ขอเจรจาสงบศึก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกเพราะว่าในสนามรบ ญี่ปุ่นกำลังได้เปรียบ กองทัพไทยไม่สามารถสู้ได้เลย แต่เมื่อรัฐบาลไทยขอเจรจากับรัฐบาลญี่ปุ่น ปรากฏว่ารัฐบาลญี่ปุ่นตอบรับ เจรจาด้วย และในสุดก็มีการเจรจาสงบศึก แล้วให้ไทย เป็นฝ่าย พันธมิตรกับญี่ปุ่นก็คือเป็น ฝ่ายเดียวกับญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเราอยู่ฝ่ายญี่ปุ่น แล้วก็ต่อมา ญี่ปุ่นก็ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการจะบุกพม่า แล้วก็เพื่อจะบุกไปยึดครองอินเดียต่อไปโอชาติเล็กนิดเดียวแต่ว่ามี ความคิด ที่จะยึดครองเอเชีย ทั้งทวีป การรบที่พม่านั้น ประเทศอังกฤษซึ่งสูญเสียมาลายูกับสิงคโปร์ให้ญี่ปุ่นก็เลยส่ง ทหาร ชั้นดีมาปกป้อง พม่าเพื่อไม่ให้มาปกป้องอินเดียหลักๆมาปกป้องอินเดียแต่ว่าต้องเข้าไปสู้กับญี่ปุ่นในพม่าเพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นมายึดครองอินเดีย ซึ่งเป็นอาณานิคมสำคัญของอังกฤษ นั้นการรบก็หยุดชะงักอยู่ญี่ปุ่นก็ยังไม่สามารถ ยึดครองพม่าได้ก็รบกันอยู่ในพม่า นั้นในเอเชียก็ยังเหลือฟิลิปปินส์อยู่ชาติเดียวที่ญี่ปุ่นยังไม่ได้ทำอะไร ขณะนั้นฟิลิปปินส์เป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกา นั้นญี่ปุ่น ก็มองไปที่สหรัฐแล้วก็ประเมิน แสนยานุภาพของสหรัฐ แต่ว่าประเมินสหรัฐผิดไป แม้ก่อนที่จะยึดครอง ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่นส่งกองทัพอากาศกองทัพเรือเรือบรรทุกเครื่องบิน ไปที่เพิร์ลฮาร์เบอร์หมู่เกาะฮาวายซึ่งเป็นฐานทัพเรือสำคัญในแปซิฟิก ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็สามารถโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ได้สำเร็จ กองทัพเรือสหรัฐไม่ทันตั้งตัว ล่มจม สูญเสีย มหาศาลที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ พอวันถัดมาเมื่อโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของอเมริกาได้สำเร็จญี่ปุ่นก็บุกฟิลิปปินส์ แล้วก็สามารถรบชนะกองทัพสหรัฐ ที่ฟิลิปปินส์ได้สำเร็จอีกด้วยเข้ายึดครองฟิลิปปินส์ ทำให้สหรัฐอเมริกาประกาศสงครามกับญี่ปุ่น นั้นสมัยนั้น ญี่ปุ่นยึดครองเอเชียได้ทั้งหมดเลยยกเว้นประเทศไทยซึ่ง ยอมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น และกับประเทศจีนซึ่งก็ยังรบติดพันกับญี่ปุ่นอยู่ ซึ่งต่อมาก็เกิดพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้น เหมาเจ๋อตงกับเจียงไคเชกก็จับมือกันเพื่อต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น แล้วก็หลังจากนั้นอย่างที่เราทราบกัน ญี่ปุ่นก็ แพ้สงคราม สหรัฐอเมริกาส่งกองทัพเรือที่7เข้ามา แล้วก็ญี่ปุ่น ตั้งใจจะไป ยึดครองไปถล่ม หมู่เกาะมิดเวย์ก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่างสหรัฐอเมริกากับเอเชียเป็นฐานทัพเรืออีกแห่งหนึ่ง แต่ว่าไม่สำเร็จ ญี่ปุ่นพ่ายแพ้การยุทธที่มิดเวย์ทำให้ต้องถอยร่น และกองทัพเรือที่7ของสหรัฐก็ บุกเข้ามา ใกล้หมู่เกาะญี่ปุ่นเข้าไปทุกที ขณะนั้นญี่ปุ่นกำลังอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ นายพล อากาศของญี่ปุ่นคนหนึ่ง ก็เลยออกอุบาย เรื่องฝูงบินคามิคาเซ่หรือคามิคาเซ่ คำว่าคามิแปลว่าเทพเจ้าคาเซ่แปลว่า ลมพายุ อันนี้อิงกับความเชื่อในศาสนาชินโตที่ว่าสมัยหนึ่งเมื่อกองทัพมองโก จะไปบุกญี่ปุ่น ซึ่งขณะนั้นมองโกนั้นแสนยานุภาพเหนือกว่าญี่ปุ่นมากอันนั้นเป็นเรื่องพันกว่าปีที่แล้ว ญี่ปุ่นก็อกสั่นขวัญหาย มันเมื่อกองทัพเรือมองโกเข้าใกล้หมู่เกาะญี่ปุ่น บังเอิญเกิดพายุ ที่เรียกว่าคามิคาเซเทพเจ้าแห่งลมพายุ พัดปั่นป่วนทำให้กองทัพเรือของมองโกล่มสลายไปในทะเลญี่ปุ่น นั้นชาวญี่ปุ่นก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเทพเจ้าแห่ง ลมพายุเนี่ย ได้ช่วยประเทศญี่ปุ่นไว้ แม้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นก็เลยตั้งกองบินที่เรียกว่าคามิคาเซ ซึ่งแปลว่าเทพเจ้าแห่งลมพายุ เพื่อที่จะทำลายกองทัพเรือของสหรัฐ ก็ทำลายได้ จำนวนไม่น้อยแต่ก็ยังไม่อาจต้านทานแสนยานุภาพของสหรัฐได้ แล้วในที่สุดอย่างที่เราทราบกัน สหรัฐอเมริกา ก็ทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ในปี 1945 ทำให้ญี่ปุ่น ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องศาสนา ถ้าไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการเมือง หรือว่าการสงครามแล้ว มันอาจจะนำหายนะมาสู่ ความเชื่อหรือว่าประเทศที่มีความเชื่อเหล่านั้นได้ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกาเข้าไปยึดครองญี่ปุ่น แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญให้กับญี่ปุ่นใหม่ โดยแยกรัฐกับศาสนาออกจากกัน ไม่ให้รัฐบาล เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนา ศาสนาถือเป็นเรื่องของ พลเรือน รัฐไม่อาจที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ไม่ว่าในทางใด และสหรัฐอเมริกา รู้ว่า ชนวนของสงครามที่ญี่ปุ่นก่อขึ้นนั้นส่วนหนึ่งมาจากคำสอนในศาสนาชินโต ก็เลย ผ่าศาสนาชินโตเป็นสองส่วน ส่วนที่เชื่อมโยงกับลัทธิ รักชาติ เชื่อมโยงกับ แนวคิดในเรื่องว่าพระจักรพรรดิญี่ปุ่นถูกส่งมาให้ปกครองโลก ให้ประกาศเป็นส่วนที่ผิดกฎหมายห้ามเผยแพร่และก็สั่งให้เก็บหมด อีกส่วนหนึ่งก็คือ ชาวญี่ปุ่นจะบูชาเทพเจ้าประจำธรรมชาติต่างๆก็ยังคง บูชาได้ถือว่าเป็นเสรีภาพในทางศาสนา แม้นสองปัจจัยนี้ ก็คือ ยกเลิกไอ้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับลัทธิชาตินิยม ให้เหลือแต่การบูชาเทพเจ้าอย่างเดียว อีกส่วนหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นนั้น ไม่ให้รัฐเข้าไปยุ่งเกี่ยวศาสนา ศาสนาเป็นเรื่องของพลเรือน อันนี้สามารถปลดชนวน สงครามให้กับญี่ปุ่นได้สำเร็จ หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็กลายเป็นชาติที่สงบ หลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง งั้นอันนี้เป็นเรื่องราวของศาสนาชินโต ซึ่งเวลานี้ ซึ่งเวลานี้ ศาสนาชินโต ซึ่งเวลานี้ก็ เป็นศาสนาที่ ไม่ค่อยมี คนญี่ปุ่นสนใจมากนะถือว่าเป็นศาสนาโบราณเป็นความเชื่อเก่าแก่ และถ้าเราไปประเทศญี่ปุ่น เราจะ ในประเทศญี่ปุ่นนั้นมีสองศาสนาที่สำคัญคือศาสนาชินโตกับพุทธศาสนา ศาสนาชินโตนั้นจะมีสัญลักษณ์ก็คือประตูโทรี ก็คือประตูที่ มีไม้ข้างบนเนี่ยโค้งชี้ฟ้า ถ้ามีประตูโทรีอันนั้นคือศาสนาชินโต ในพุทธศาสนาจะไม่มีประตูนี้ แม้ในญี่ปุ่นนั้นมีวัด จำนวนหลายหมื่นวัดมีไม่น้อยไปกว่าประเทศไทย แล้วก็ประตูโทรีนี้ต่อมาก็กลายเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่น อันนี้เป็นเรื่องราวของศาสนาในประเทศญี่ปุ่น คือศาสนาชินโตที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอ ให้ทุกท่านเจริญในสติสมาธิปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร